ว้าว ปังสุดๆ เรตติ้งรักท่วมทุ่ง อี พี สี่ แถมงานนี้พี่มานะน่ารักมาก โปรโมทละครแคปชั่นชวนยิ้ม แฟนๆ แซวสนั่นออกัสน้ำฟ้า เรียกว่าเป็นอีกละครฮิวใจคนดูสุดๆ ดูเพลินสนุกคลายเครียดครบรส แถมงานนี้พี่มานะมาเองโปรโมทละครที่หวานมาก ปาแคปชั่นชวนยิ้ม แฟนๆ แซวสนั่น ซึ่งเมื่อวานนี้อินสตาแกรมของหนุ่มหล่อออกัสวชิรวิชญ์หรือพี่มานะในละครเรื่องรักท่วมทุ่ง โพสต์คลิปที่เป็นฉากดูแลนางเอกจากการทำงานหนักจนมือเป็นแผล และลงระบุแคปชั่นว่า ไม่ได้เป็นหมอนะ แต่เป็นห่วงพร้อมติดแฮชแท็กรักท่วมทุ่ง บอกเลยงานนี้ เอฟ ซี แฟนๆ โพสต์แซว คอมเมนต์แซวสนั่นกันเยอะมากๆ น้ำฟ้าเองเล่นเอง ชงเองจนแฟนๆโผล่แซวเช่นกัน เมื่อน้ำฟ้าธัญพัฒน์มาคอมเมนต์บอก พอไมโครโฟนเอ้ยไมโครเวฟ งานนี้แฟนๆมีบอกชงเองตบเองน่ารัก ท่ามกลางแฟนๆแซวคุณหมอประรำมาเอง นี่หมอประรำหรือพี่มานะคะเนี่ย หลากหลายคอมเมนต์บอกงุ้ย คนดูเขินไปหมดแล้ว งุ้ยละมุนมากค่ะ พอไมโครเวฟ เรียกว่าเยอะมากกับคอมเมนต์ที่แห่แซวความน่ารักคู่นี้ออกัสน้ำฟ้า หลังจากพระเอกหนุ่มหล่อออกัสวชิรวิชญ์เผยคลิปห่วงใยดูแลนางเอกเป็นอย่างดี และล่าสุดวันนี้ ปังสุดๆ ทางด้านพี่บีทีมงานจากค่ายดราม่าเลิฟดราม่าเผยผลเรตติ้ง new high ทำได้ถึง สี่จุดศูนย์เจ็ดศูนย์ พร้อมลงแคปชั่นอีกว่า สี่จุดศูนย์เจ็ดศูนย์ เลขสี่ สวยๆ รับ อี พี สี่ ไปเลยสิคะ ทีมรักท่วมทุ่งของเรามันปังมาก ทุกคนเก่งมากขอบคุณที่สำหรับทุกเสียงตอบรับจากทุกทิศทางหวังว่าเราจะสนุกไปด้วยกันทุกๆ อี พี วันนี้หนึ่งทุ่มตรง รอดู อี พี ห้า กันนะ รับรองว่าสนุกแน่นอน พร้อมติดแฮชแท็กรักท่วมทุ่งเลิฟดราม่าออกัสน้ำฟ้า เรียกว่าปังไม่ไหวกันเลยทีเดียวละค่ะ เดินทางมาแค่ สี่ อี พี เรตติ้งไปเลข สี่ สวยๆแล้ว รอลุ้น อี พี ต่อไปวันนี้นะคะ รักท่วมทุ่งออกัสน้ำฟ้า